องล้านล้านคุณมาเข้าระบบงบประมาณแผ่นดิน
ค่ะ
นะฮะมันก็ยังสามารถที่จะ อยู่กันไปได้คุยกันไปได้ใช้ระบบนิติธรรมมาดำเนินการได้
ค่ะ อาจารย์ประสาน
แต่คุณจะใช้วิธีดันทุรังจะมาออกพรบนิรโทษกรรมจะมาสองล้านล้านอย่างเงี้ยมันสังคมไทยมันยอมรับไม่ได้แล้วแล้วนั่นก็คือความขัดแย้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า
ค่ะอาจารย์คะขอถามแบบข้ามช็อตสมมติว่าเรียกคนออกมาชุมนุมได้เยอะจริงๆคนไม่เห็นด้วยจริงๆนะคะงั้นใช้คำถามที่ได้จากข้อมูลอาจารย์ศิโรตม์ถึงสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นสีขาวบวกกับหลากสีบวกกับเหลืองบวกกับพิทักษ์หรือรักใดๆก็แล้วแต่ที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนซึ่งมากแค่ไหนไม่ทราบสุดท้ายแล้วเนี่ยจะดันได้แค่ไหนคะเพราะต่อให้เราก็คาดการณ์กันเอานะคะต่อให้ยุบสภาอ่ะอ่ะคุณไม่ชอบเราเรายุบสภาปุ๊บรัฐบาลเขาอาจจะได้เสียงกลับมาไหมคะ แม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่อาจารย์สมชัย
อืม
วิเคราะห์ไว้ก็ตามแต่เขาก็ต้องได้มาเป็นรัฐบาลเหมือนเดิมไหมคะ
คือคือคือผมเนี่ยผมไม่ผมไม่ต้องไปคิดแทน
ค่ะ
ผมไม่ได้ไปคิดแทนว่าว่าอะไร แต่ผมกำลังบอกว่าอะไรที่ควรทำทำ
ค่ะ
อะไรที่ต้องต่อต้านต้องต่อต้าน
ค่ะ
อะไรที่สู้ก็ต้องสู้ ปีนี้ครบรอบสี่สิบปีสิบสี่ตุลาคม ผมเป็นคนเคลื่อนไหวสิบสี่ตุลาผมเป็นคนเซ็นชื่อเรียกร้องรัฐธรรมนูญหมายเลขหนึ่งในจำนวนหนึ่งร้อยคน ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรบอกสู้กับเผด็จการ นะแล้วมันก็ มีการจับกลุ่มแล้วก็เดินขบวนห้าแสนคนแล้วในที่สุดรัฐบาลก็ออกไปก็มีรัฐบาลพระราชทานอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์แล้วมันก็พัฒนาเรื่อยมาอย่างนี้ เนี่ยผมเนี่ยผมจะไม่ไปคิดแทนว่าว่า ยุบสภาแล้วคุณอภิสิทธิ์จะได้เป็นไหมผมไม่คิด
อืม
มันเป็นเรื่องที่ว่ามันก็ต้องพัฒนาไป การที่มีการลุกขึ้นมาสู้ด้วยหน้ากากขาวก็คือการเปิดพื้นที่ให้แก่การคิดให้สังคมได้ร่วมกันคิดว่าเอ๊ะเขาก็บอกมานะว่าเรื่องนี้คุณทำไม่ถูกต้องนะเรื่องนี้คุณต้องปรับใหม่นะเรื่องนี้คุณต้องว่าใหม่นะมันเป็นเรื่องดีอ่ะมันเป็นเรื่องดีอ่ะนะฮะผมดีใจจะตายที่
ค่ะ
เอ็น จี โอ ของ K-Water ที่ที่เกาหลีเขามาเปิดโปง K-Water นี่แปลว่าเมื่อจุดประเด็นขึ้นมามันก็เท่ากับเกิดเกิดกระแสเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เกิดการค้นคว้าแล้วก็มาโต้เถียงกันแล้วข้อสรุปตรงไหนมันลงตัวก็เอาเอาจุดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นความความขัดแย้งนี่มันมันเกิดแน่แต่ว่าคุณจะไม่ให้ความขัดแย้งเกิดคุณต้องดำเนินไปด้วยวิธีที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม
ไม่ใช่คุณจะหักดิบไม่ใช่คุณจะเอาเสียงข้างมากแล้วเสียงข้างมากแล้วอนุญาตให้คุณทำชั่วได้เนี่ยผมไม่ยอมผมคิดว่ายอมไม่ได้และสังคมไทยก็ไม่ควรจะยอมได้
ค่ะ ค่ะอาจารย์สมชายค่ะนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์เอาเก็บไว้ก่อนเอาด้านการเมืองบ้าง <laughs> อาจารย์มองว่ายังไงอะคะถ้าลุกขึ้นมาค้านเรื่องพรบต่างๆหรือแก้ไขรัฐธรรมนูญ
คุณครับ ผมจะให้ตัวอย่างสองสามข้อ
ค่ะ
ตัวอย่างข้อที่หนึ่งครับ มันมีประชาธิปไตยอันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ใช้กฎ ซึ่งทุกวันนี้เขาเรียก postmodernism สมัยกรีกเขาเรียกพวกโซฟิส เขาบอกว่าไม่มีมาตรฐานครับ ขึ้นกับมุมมอง
อืม
การมองมุมมันนั้นก็กำเนิด ประชาธิปไตย เล่นงานโสเครติส เพราะโสเครติสผิดอยู่ข้อเดียว พูดไม่ตรงกับเสียงข้างมาก โอเคครับเพราะฉะนั้นสายนี้แหละครับ ที่ขยายไปสู่ศตวรรษที่สิบหก มาเคียเวเลียนเอาเป้าหมายเป็นตัวตั้งวิธีการช่างหัวมัน สายนี้ก็มาสู่นักปราชญ์ชื่อนิเชอร์ และสายนี้ก็ส่งผ่านมาทางฮิตเลอร์ครับ ได้จากเสียงข้างมากครับ ฆ่ายิวเป็นล้านได้เลย เห็นไหมครับจนกระทั่งอีกสายหนึ่งไม่พอใจ เพราะถ้ามันทำอย่างนี้ได้บ้านเมืองพังก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง เผอิญสายที่สองมันชนะ สายที่สองคือสายซึ่ง นะครับ เป็นสายของเพลโต ลูกศิษย์ของโสเครติสน้ำตาไหล ลูกศิษย์ของเพลโตชื่ออริสโตเติล สายนี้เขาบอกเลยครับว่าการเมืองนะฮะต้องมองในแง่จริยธรรมจะเป็นคนเดียวดีกับคนเดียวเลวหลายคนและประชาธิปไตยมีทั้งเลวเพราะฉะนั้นสายนี้กำลังบอกว่าประชาธิปไตยแบบนี้เหรอครับที่เป็นสิ่งที่ดี สามารถที่จะฆ่าคนซึ่งมีเสียงไม่เห็นด้วยเท่านั้นเองครับสายนี้ก็เกิดการต่อสู้ผ่านศตวรรษที่สิบหก และสายนี้ก็ทำให้เกิดกำเนิดเขาบอกว่าอะไรครับมนุษย์ นะครับมันฉลาด ควรจะให้สิทธิเสรีภาพสิทธิเสรีภาพนี้เกิดมาพร้อมกับความเป็นคน
ค่ะ
สายนี้ก็นำไปสู่การแบ่งแยกอำนาจและการถ่วงดุลอำนาจสายนี้คือประชาธิปไตยเสรีนิยม เพราะท่านครับเราอย่าไปผมจะไม่บอกว่าใครถ้าท่านคิดว่าประชาธิปไตยคือเสียงข้างมากทำได้ทุกอย่าง ท่านก็จะได้การเมืองแบบหนึ่ง กับอีกแบบหนึ่งเราอยากได้ประชาธิปไตยที่ฝ่ายที่เสียงข้างน้อยยังมีความสุขเพราะพูดได้ตามใจชอบการถ่วงดุลเหล่านี้จะต้องมีองค์กรอิสระจะต้องมีเสรีภาพในแง่สื่อมวลชนแต่ถ้าหากว่าเสรีภาพนั้นถูกกลืนไปหมดเลยองค์กรไม่อิสระท่านต้องการนั้นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการก็เป็นประชาธิปไตยอีกแบบหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าอะไรครับคุณจะเรียกประชาธิปไตยแต่อีกฝั่งนึงเขาเรียกว่าเผด็จการเสียงข้างมาก
อืมค่ะอาจารย์
แต่ถ้ามันมีการถ่วงดุลอันนั้นคือประชาธิปไตยและประชาธิปไตยในแง่ถ่วงดุลนั้นโทษทีครับรัฐธรรมนูญแก้ไม่ได้รัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์แก้ไขในด้านนิติรัฐเปลี่ยนถูกเปลี่ยนผิดเป็นถูกรัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะข่มทำให้ไม่มีเสรีภาพได้เพราะเสรีภาพพร้อมกับความเป็นคนครับ L'homme n'est libre mais partout il est enchaîné รุสโซครับ เมื่อออกมาเป็นแบบนี้ในอังกฤษถึงไม่ต้องมีลายลักษณ์อักษรเพราะเป็นสิ่งของรัฐธรรมนูญที่ต้องประกันสิทธิ
อาจารย์
เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกได้เลยครับว่าขณะนี้มันคือโต้เถียงที่ทำให้เกิดปัญหาเยอะมากเพราะด้านหนึ่งก็มองเสียงข้างมากอย่างเดียวอีกด้านหนึ่งซึ่ง ซึ่งใครเขาไม่ได้ต้องการล้มรัฐบาลนะครับแต่เขาต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นฝ่ายค้านอีกหน่อยก็เป็นรัฐบาลได้และไม่มีอะไรที่เป็นนั่นคุณครับฝ่ายนี้ต่างหากครับที่กำลังเป็นพลังเพราะฉะนั้นผมจะไม่สนใจว่าชัยชนะถ้าเกิดฝ่ายหนึ่งชนะนะอาจจะหมายความว่าโอ้โหหน้ากากขาวนี่นะสู้ไม่ได้ในที่สุดมันจบลงจบลงพร้อมกับอะไรครับภายใต้นั้นยังมีความที่ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันน่ะนึกออกไหมมันยังไม่ดีสำหรับการเมืองไทยอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครชนะหรือต่างๆบอกนี่ผมบอกได้ประเทศไทยนะกำลังเข้าสู่ประเด็นปัญหาและเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ในขณะนี้เพราะเกิดจากความเข้าใจที่แตกต่างกันครับ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีผมถึงได้บอกครับว่าผมไม่สนใจแล้วครับ ชนะและแพ้จะเลือกตั้งยังไงบ้างพอเลือกตั้งใหม่โอกาสที่ทางด้านเพื่อไทยจะมาเนี่ยสูงเพียงแต่อาจจะน้อยลงแต่เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่ในขณะนี้คืออะไรครับ ไอ้มรดกตกทอดที่ยังเป็นความขัดแย้ง
ค่ะ
จากระบบคิดซึ่งเห็นได้ชัดนะมันลึกๆก็คือระบบคิดที่เกี่ยวประชาธิปไตย
ค่ะ
ที่แตกกันมากอ่ะตัวนี้ลำบากมากอีกส่วนหนึ่งแตกเพราะอะไรครับ
ค่ะ
แกล้งโง่อีกส่วนนึงก็คือไม่เข้าใจอีกส่วนนึงก็เข้าใจอย่างหนึ่งเพราะในที่สุดสองสามอันนี้ทำไปสู่อีกส่วนนึงเข้าใจแต่ขนาดเดียวมีผลประโยชน์อยู่ในนั้น
ค่ะ
ในกรณีท่านดูสิครับนี่คือปัญหาการเมืองไทยซึ่งผมจะให้รายการนี้จบโดยไม่มีคำตอบเพราะประเทศไทยการเมืองไทยไม่มีคำตอบจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะได้ได้ท่านละประมาณหนึ่งนาที
อืม
ขอหนึ่งประเด็นค่ะ รัฐมนตรีกลาโหมค่ะ อาจารย์
ทำไมครับ
<laughs> ต้องทำหรือไม่ต้องทำอะไร เอาสักหนึ่งนาทีค่ะ
คนครับรัฐมนตรีกลาโหมตอนนี้มีงานหนักครับ จึงจำเป็นต้องได้ผู้หญิงสวยๆมาดูแลงานหนัก
จริงหรือเปล่าอาจารย์
จริงครับ นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่งานหนักนะฮะคนอื่นทำได้เพราะฉะนั้นงานหนักอันนี้จำเป็นต้องได้ผู้หญิงสวยๆนะครับอาศัยความอ่อนนุ่มเพื่อที่จะมารับงาน
อืม
อ๋อ
หนักครับ
ค่ะ
นะฮะและอ่อนนุ่มนี่เป็นหน้าตาที่ทำให้เสียงที่มันอย่างเผินทุกอย่างถ้าคุณนะฮะว่าอาจารย์นะกับอาจารย์มาว่าผมผมอาจจะกล้าบูนะฮะแต่พอคุณพูดปั๊บอาจารย์บูไม่ถนัดเพราะเป็นผู้หญิง
อืม แพ้ความสวยแพ้ความสวย
นะแพ้ความ
หมายถึงรัฐมนตรี
ของ
สวยครับ
กลาโหมค่ะ ค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นคือมาเพื่อความละมุนละม่อมในการเจรจาต่อ
งานหนักรออยู่ครับ
ไม่ใช่เจรจาต่อรองแต่ว่าเป็นการบริหาร
ไม่ใช่แค่เจรจาครับด้านหนึ่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มีนัยยะสำคัญ
อืม อาจารย์หมายถึงโผหรือเปล่าคะโผทหาร
แต่ด้านหนึ่งจำเป็นนะฮะผมไม่รู้ครับจะเรียกโผหรือไม่โผก็ไม่รู้นะครับแต่ด้านหนึ่งจำเป็นที่จะต้องมีภาพของหน้าตาที่เป็นตัวที่ประชาชนมองอยู่
ยกย้ายค่ะ อืม ค่ะ
จะเพราะฉะนั้นนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนแบบนี้และทำไมถึงต้องเป็นตัวรองนะฮะซึ่งเป็นผู้ชำนาญเพราะว่าจะเป็นไกด์ไลน์อยู่ข้างหลังเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎระเบียบเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้แต่นโยบายหลักมันอยู่ที่ตรงนั้นครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ท่านสวค่ะ สักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ รัฐมนตรีกลาโหมค่ะ
คือว่าเดี๋ยวนี้เฉพาะหน้าที่สำคัญคือ บี ไอ เอ็น บี ไอ เอ็น ที่เจรจา
ค่ะ
แล้วมันพิสูจน์นะครับ ข้อเรียกร้องของเขาที่ผ่าน YouTube มันคือความล้มเหลวของคุณภราดร พัฒนาถาบุตร นะฮะเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีกลาโหมควรจะมีบทบาทตรงนี้ยังไงในฐานะที่ มีทหารเข้าไปอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดเยอะแยะมากมาย นะผมคิดว่านโยบายที่ไปเจรจากับ บี ไอ เอ็น กับฮัสซันตอยิบเนี่ยมันมันล้มเหลวแล้วมันไปไม่รอดแล้วเขาเรียกร้องมาเขาประนามมาว่านักล่าอาณานิคมสยามผมคิดว่านี่เป็นคำพูดที่ค่อนข้างจะฉกาจฉกรรจ์ และจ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 ะเดินหน้าต่อไปทั้งทั้งที่มันพลาดอย่างนี้ก็ฝากไว้ให้กับรัฐมนตรีกลาโหม
ค่ะ นิดเดียวค่ะท่าน อนุมานได้ไหมคะว่าถ้าเป็นท่านถวิลเปลี่ยนศรีจะทำได้ดีกว่าท่านภราดร
ผมคิดว่าคุณถวิลเปลี่ยนศรีมีมี ภูมิธรรมและมีวุฒิภาวะมากกว่าคุณภราดร
ค่ะ
คุณภราดร ซึ่งเป็นเลขาธิการ สภาความมั่นคงแห่งชาตินะฮะ พูดทุกวัน
ค่ะ
แล้วงานตรงนี้มันไม่ใช่มาพูดมันมันทำฮะมันทำแล้วพอทำแล้วมันเกิดผลถึงจะพูด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งคุณถวิลเปลี่ยนศรีทำได้ดีกว่า
อืมค่ะปิดท้ายอาจารย์ศิโรตม์ด้วยเวลากระชับค่ะรัฐมนตรีกลาโหมค่ะอาจารย์
ผมผมเห็นด้วยนะฮะคือพูดจริงๆถ้าผมเป็นเฟมินิสต์ผมอาจจะย้อนทั้งสองท่านซึ่งผมไม่กล้าย้อนเพราะว่าอาวุโสผมทั้งคู่ว่า <laughs> ว่าสิ่งที่บอกว่านายกเป็นได้เป็นนะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเพราะสวยเนี่ยถ้าเป็นเฟมินิสต์ก็บอกว่านี่เป็นความคิดแบบเหยียดเพศ
แหมค่ะ
<laughs> คือมองว่าผู้หญิงได้เป็นตำแหน่งเพราะมีหน้าตาดีอย่างเดียวซึ่งผมคิดว่า คืออย่างนี้คือเรื่องรัฐมนตรีกลาโหมต้องเข้าใจว่าประเทศนี้เนี่ย รัฐมนตรีกลาโหมโดยประเพณีของประเทศเราเนี่ยส่วนใหญ่มาจากทหารหมด
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าประเพณีนี้ต้องเปลี่ยน นะครับการมีรัฐมนตรีมาจากกลาโหมมากเกินไปเนี่ยเป็นเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศนี้ผมคิดว่าในทิศทางใหญ่ต้องให้ให้ให้พลเรือนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมให้มากขึ้นคุณชวนก็เคยทำไว้ตอนคุณชวนเป็นนายกใช่ไหมฮะ หม่อมราชวงศ์เสนีก็เคยทำไว้คุณยิ่งลักษณ์ทำไว้เนี่ยผมคิดว่าในแง่หนึ่งเนี่ยเป็นการสร้างประเพณีใหม่ขึ้นมาพลเรือนเป็นเอ่อเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้ประเทศอื่นที่ที่มีความเคารพผู้หญิงมากกว่านี้เนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมก็เป็นผู้หญิงก็มีมาแล้วผมไม่เห็นว่าเป็นปัญหาอะไรเลยดีด้วยซ้ำที่พลเรือนเป็นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมดีด้วยซ้ำที่ผู้หญิงเป็นเป็นรัฐมนตรีกลาโหมบางนักนักวิชาการที่ศึกษาเรื่องความรุนแรงบางคนบอกว่าสังคมมีความรุนแรงมากเพราะว่าผู้ชายเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่คุมกำลังมากเกินไป การเอาผู้หญิงมาอยู่ในตำแหน่งที่คุมกำลังเนี่ยช่วยให้สังคมมีโอกาสจะเกิดสงครามหรือความรุนแรงน้อยลงผมคิดว่าอันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วคำวิจารณ์ว่าคุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐมนตรีกลาโหมไม่เหมาะสมเนี่ยเป็นคำวิจารณ์ซึ่งผมคิดว่าพูดตรงคือเหลวไหลนะครับแล้วก็บางทีเป็นการวิจารณ์แบบดูถูกผู้หญิงซึ่งผมคิดว่าต้องระวังชอบหรือไม่ชอบคุณยิ่งลักษณ์ยังไงเนี่ยไม่เป็นไรเกลียดได้แต่ว่าการวิจารณ์โดยมุมเอามุมมองแบบเหยียดเพศมาพูดเนี่ยผมคิดว่าต้องระวังนะครับอันที่สองคือเรื่องกลับมาพูดเรื่องนโยบายภาคใต้ผมคิดว่าในสุดแล้วเนี่ยเรื่องนโยบายภาคใต้เนี่ยทิศทางใหญ่ต้องเอาการเจรจาเป็นหลักที่ผ่านมาเนี่ยความขัดแย้งระหว่างส่วนกลางกับสามจังหวัดเนี่ยมันมีมาระดับร้อยปีแล้วคนที่เรียนประวัติศาสตร์ก็รู้ว่าความขัดแย้งมันมีมาหลายเฟสรสามก็มีรห้าก็มี
ค่ะ
ไม่ใช่เพิ่งมีครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหมสมัยจอมพลปก็มีสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เป็นก็มีทุกครั้งมีการปะทะมีการเสียชีวิตเป็นสิบสิบศพเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนี้มาเป็นร้อยปี
ค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกซึ่งประเทศนี้เริ่มจะมีการเจรจากับฝ่ายซึ่งต่อสู้กับรัฐบาลมาเป็นเวลาระดับร้อยปีคำถามคือเมื่อมีการรบกันมาเวลาร้อยปีเนี่ยมีการเจรจาสามเดือนไม่มีความคืบหน้าบอกว่าการเจรจาล้มเหลวให้เลิกเจรจา แล้วจะกลับไปรบแบบร้อยปีครับ คนที่เรารบร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือคนซึ่งตอนนี้ก็เป็นคนไทยเหมือนเราทั้งนั้นเพราะฉะนั้น เอาสิทธิ์อะไรไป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 รบกับเขาอีกและการเจรจาเนี่ยถูกแล้วการเจรจาในหลายสังคมเนี่ยช้าและใช้เวลาแต่ผมคิดว่าในทิศทางใหญ่เนี่ยต้องผลักการเจรจาต่อถ้าใครไม่ชอบนโยบายเจรจาประกาศไปเลยครับว่าถ้าล้มรัฐบาลนี้เนี่ยเราจะกลับไปทำสงครามใหม่ แล้วก็ลองดูว่าประชาชนคิดยังไง
ค่ะคุณผู้ชมคะมันอัดอั้นอยู่อีกหลายประเด็นค่ะแต่ว่าเวลาไม่พอค่ะได้คร่าวๆแค่นี้ก่อนจากทั้งสามท่านนะคะเดี๋ยวค่อยๆดูการทำงานไปทีละวันทีละวันเดี๋ยวมาแน่ทีละประเด็นว่าปรับได้ดีจริงหรือเปล่าหรือปรับมาแค่หน้าตาเท่านั้นนะคะวันนี้เวลาน้อยไปหน่อยนะคะขอบพระคุณทั้งสามท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และหมดเวลาของรายการนะคะเดี๋ยวลองจับตาดูว่าประเด็นที่ทั้งสามท่านบอกจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดอะไรเกินคาดไปเลยที่ดิฉันตั้งคำถามไม่ถูกในวันนี้ก็ได้นะคะอีกสักครู่ข่าวข้นคเนชั่นคืนนี้สวัสดีค่ะ